หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
หลายๆคนสงสัยว่าพี่เนี่ยหายไปไหนมา ตอบตรงนี้เลยนะครับ ติดถ้ำ หยอกหยอกหยอกคือพี่ก็เศร้าอะครับ ช่วงนี้ครับ หลายปัญหาครับ โดนหญิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่มีคนเล่นเกมด้วย
เหมือนมึงเหวออะ
เอาแบบดีๆแล้วเอาแบบดีๆแล้วคือผมแบบมีปัญหาชีวิตนิดหน่อยนะครับ แบบเรื่องครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับส่วนเรื่องส่วนตัวนะมันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถแบบมาทำงานได้นะครับ ก็เป็นเดือนเลยหายไปเดือนแล้วไม่สบายบวกไม่สบายด้วย คือถ้าใครติดตามผมใน Facebook อยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยเป็นอยู่ยังไงเป็นอะไรมั่งนะครับ ช่วงเวลานั้นทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะ คือถ้าใครอยากติดตามพวกเกี่ยวงานของผมเกมหรืออะไรพวกนี้พวกเพจกับ YouTube ติดตามสองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากติดตามพวกแบบชีวิตส่วนตัวก็ติดตามผมได้ใน Facebook นะผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับ มันจะมีส่วนน้อยน้อยเนี่ยที่รู้ก็เลยมาบอกไว้เฉยว่าเออติดตามผมในไหนกันบ้างนะ หายไปนานอย่างเงี้ยก็คือแบบคือแบบไม่รีบอะครับ คือดังเกินแล้วใน YouTube อะนะ ดังจัดจัดก็เลยแบบปล่อยให้พวกไอวินไอเบคไอไออะไรพวกเนี้ยย่าอย่างเงี้ยให้มันแบบขึ้นกันไปก่อน ไหนดูดิ sub เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้หายไปตั้งเดือนหนึ่ง sub ขยับแค่นี้เองเหรอ ถู ไม่ไหวเลย ถึงเวลาของพี่แล้ว ทีนี้ต่อไปนี้พี่จะครอง YouTube พี่จะซ้ำศพให้แม่งให้เซิร์ฟระเบิดเลยอีเหี้ยซ้ำศพเซิร์ฟระเบิดเลยสัตว์ ไหนดูไอ้แบ็คดิ โอ้ ขยับแค่เนี้ยเนี่ย นี่ขนาดทิ้งไว้ให้ตั้งเป็นเกือบสองเดือนนะครับดูย่าดิโอ้เกือบสองล้านไอ้ไอ้สองล้านแล้วคือขยับมันก็ต่อยเดียวเองอะคราวนี้นะถึงเวลาของพี่เราอะนะน้อง พี่จะมาครอง YouTube แล้วพวกเองดูไว้เลยนะ แต่วันนี้ไอ้เฮียคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่ะ เอาเป็นว่าเข้า Free Fire แบบโง่ๆเลยแล้วกันนะ เห็นเขาว่า Free Fire Max อัปเดตมาใหม่นี่ใช่ไหมอืมลองเข้าไปดูหน่อยนี่นี่คือแบบเพิ่งเข้าเกมครั้งแรกเลยนะ ไม่ได้เล่นแบบเกือบสองเดือนนะคุณผู้ชมแบบหายไปอ่ะเฮียฝีมือก็ตกหมดแล้วแต่ไม่เป็นไรอะคือพี่ฝีมือมันมาเพราะหน้าตาครับคือหน้าตามันดีมันแป๊บเดียวมันก็โหดแล้วครับเยลูโลโก้เป็นหมา Free Fire Max
เหมือนมึงเหวออะ
เยลูหน้าตาเวียนใหม่วะเฮ้ยเอาไอ้เฮียมาถึงก็แบบเนี่ยมาถึงก็หลอกขายกูเลยอ่ะไอ้เฮียโอ้โห ดูเด้มาถึงก็หลอกขายกูเลยแบบอยู่จัดอ่ะกูจะดูหน้าต่าง interface หน่อยเฮ้ยโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะคุณผู้ชมแม่งหมุนได้ด้วยเยลู ตอแหลคนดูไหนบอกไม่เคยเข้าและไอ้ยี่นี่กดได้ไงเนี่ยตอนแรกมันไม่มีตอนแรกมันไม่มีโอ้โหไอ้เหี้ยทีมงานบอกให้แม่งไปกดเอาออกแม่งก็ไม่เอาออกไอ้เหี้ยโคตรมึนเลยอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เล่นเป็นเดือนแรงแดงได้ไงเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยตอแหลคนดูโดยตัง ฝั่งซ้ายนะครับผมนะก็จะมีรถให้ใส่ด้วยครับผมเยลลี่ก็เท่อะนี่ด้วยนี่มีใส่คอลเลคชันปืนด้วยนะครับ yes ดูนี่นี่ถ้าเป็นแบบ คาตานะเอ็นนี่จะแจ่มมากเลยนะนะอาโตะเพื่อรักถ้าแบบว่าใจดีก็ส่งมาให้บ้างนี่นะโอ้ยอยากได้มากเลยอ่ะไหนเรามาดูของในคลังดีว่าไม่ได้เข้ามานานแล้วเนี่ยมันมีอะไรขายบ้างวะช่วงเนี้ยขุมพลังคลังแสงโอ้โห แม่งโคตรขยันอัพของมาขายเลยอ่ะยิงอ่ะขออีกทีไป อีกทีไป อีกทีไป เออมาแล้วโอ้โหได้มาแล้วว่ะเฮ้ยลืมดีใจไอ้เหี้ยโอ้ตื่นเต้นว่ะโอ้โหดีใจเลยว่ะโอ้โหได้มาแล้วอะครับอืม
เหมือนมึงเหวออะ
ดีใจมากๆหินแปลงร่างอะไรวะเนี่ยของเข้ามาใหม่บวกอะไรอัตราในการยิงเยลูเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างโอ้โห ทำมาอย่างดีแต่กูก็ไม่เอาดีแหละ อัตราในการยิงหนึ่ง damage สองอุ้ยเหี้ยโคตรโกงเลยเนี่ยปืนอะไรวะเนี่ย เอ เอ็น เก้าสี่โอ้ปืนดีมากเลยครับปืนเนี้ยเหี้ยอยากได้ว่าสามพินเขียวเองอะไม่เอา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 เราจะไม่เป็นทาสเกมครับไม่เอาแต่เกมมันก็ปิดแล้วอืมผมสั่งปิดเองอะ ไอ้เหี้ยลืมดูเลยสุ่มไปแล้วอ๋อตัวนี้เหรอตัวงงงูเอากลับมาขายเฉยเขาก็ไม่ได้บอก rare เนาะไม่ใช่สิของ rare เกมนี้มันไม่มี อย่างที่ผมเคยบอกอะของ rare เกมนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเศร้าใจไปนะครับคนที่เติมมีก่อนใช้ก่อนครับแต่สุดท้ายเขาก็ได้ใช้ทั้งหมดอยู่ดีแหละโอเคก็ผมไม่รู้จะมาทำคอนเทนต์อะไรวะเอาเป็นว่าผมแบบเหมือนมาเป่าประกาศบอกทุกคนว่าผมกลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะลงคลิปรัวๆเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับช่วยกันคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับฝากทุกคนนะครับกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับกูต้องปิดคลิปยังไงวะกูลืมเลยไอ้เหี้ยอ๋อ เจอกันใหม่ครับ